สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำได้ทั้ง Android และก็ iOS หรือว่าจะใช้งานผ่านตัวคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับในการรับเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยก็สามารถรับได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 90 บาทนะครับรับได้สูงสุดถึง 300 บาทตรงนี้เลยนะครับในส่วนของ True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับใครที่สนใจอยากจะทำเงิน True Money Wallet ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมผ่านมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับใครสนใจที่อยากจะทำเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับหรือว่าแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำจากตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า yimresearch.com นะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์เราจะใช้งานผ่านตัวเว็บไซต์หรือว่าตัวแอปก็สามารถทำเงินได้ถ้าเราอยากจะประหยัดพื้นที่ในมือถือของเราเนี่ยแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google หรือว่าเว็บไซต์นั่นเองค้นหาชื่อตามนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเราอยากจะใช้งานผ่านตัวแอปทั้ง Android แล้วก็ iOS สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดใน Google Play Store และก็ App Store ได้เลยทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะครับตรงนี้นะครับผมใช้งานผ่านเว็บไซต์นั่นเองลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับตรงนั้นเนี่ยสมัครฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรถึงจะใช้งานในส่วนของตัว Yimresearch ได้นั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินแล้วก็การใช้งานนิดหน่อยละกันเนาะใครที่เล่นตัวนี้อยู่เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำเงินจาก Yimresearch กันนะครับว่าจะต้องทำตรงไหนอย่างไรถึงจะมีรายได้เข้า True Money Wallet นะครับสำหรับ Yimresearch นะครับผมเป็นการสร้างรายได้เสริมออนไลน์นะครับที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับตัว Yimresearch เนี่ยจะเป็นการทำเงินจากการตอบคำถามนะครับแบบสำรวจนะครับแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับจะได้รับในส่วนของคะแนนสะสมพอเรามีคะแนนแล้วเนี่ยเราก็นำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองในการแลกเปลี่ยนเนี่ยจะต้องมีกี่คะแนนถึงจะทำการแลกเป็นเงิน True Money Wallet ได้เดี๋ยวเราดูในคลิปนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนู3ขีดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมถ้าเราใช้งานผ่านมือถือนะมันก็จะมีเมนูต่างๆที่เป็นเมนูภาษาไทยนะครับใช้งานสะดวกและก็ง่ายแน่นอนไม่ยากนะครับหน้าแรกนะครับผมกดเข้ามาเลยในหน้าแรกเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับผมตรงนี้เลยนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปทำได้เลยนะคะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่ 40 นะครับ 65 คะแนน 0 คะแนนนะครับมีนะแต่ว่าถ้าเราตอบนะครับตั้งแต่ 0 ขึ้นไปเนี่ยถ้าเราตอบได้ตามจำนวนที่เขากำหนดเขาก็จะมีคะแนนให้เรานะครับรับสูงสุดถึง 60 คะแนนนะครับผมเริ่มตั้งแต่ 0 นะ โอเคนะครับในส่วนของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปตอบแล้วก็เข้าไปทำกันได้เลยนะครับต่อมาเราก็มาดูในส่วนของหัวข้อต่อไปนะครับเมนูที่2เนี่ยมันก็บอกว่าแบบสำรวจทั่วไปแบบสำรวจเร่งด่วนนะครับผมหรือว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับเรามาดูที่การชวนเพื่อนนะครับผมในส่วนของการแนะนำหรือว่าชวนเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือว่าอยากมีคะแนนเยอะขึ้นเนี่ยเราต้องแนะนำเพื่อนด้วยซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำได้คะแนนเพิ่มเติมนะครับถึง60คะแนนต่อ1คนเลยนะครับในส่วนของคะแนนตรงนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2รอบเนาะก็คือสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยเราจะได้รับคะแนนทันทีนะครับอยู่ที่10คะแนนนะครับถ้าหากว่าคนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำในส่วนของรายได้เพิ่มขึ้นนะครับได้รับคะแนนครบ100คะแนนเขาก็จะเพิ่มให้เราอีก50คะแนนรวมเป็น60คะแนนนะครับผมตรงนี้ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมชวนเพื่อนรับคะแนนนะครับกดเข้าไปนะแล้วก็ทำในส่วนของการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยเขาจะมีลิงก์นะครับในการแนะนำนะครับเราสามารถใช้ลิงก์ในการแชร์หรือว่าโปรโมทออกไปต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดเลยนะต่อมานะครับผมก็เป็นการเกี่ยวกับในส่วนของตัวแอปนะครับผมว่ามีเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับเราก็เข้าไปดูนะครับของรางวัลตรงนี้เนี่ยเราก็กดเข้ามาดูได้เลยว่าของรางวัลมีอะไรก่อนที่เราจะไปทำการแลกเงินนะครับการแลกของรางวัลเนี่ยก็จะมีการบริจาคนะครับผมให้ศิริราชมูลนิธินะครับ True Money Wallet นะครับการแลกเงิน True Money Wallet เนี่ยคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่450คะแนนนะครับแลกเงิน True Money Wallet 90 บาทแลกเงินได้สูงสุดถึง300 บาทนะครับผมในการแลกตรงนี้มี True Move H นะครับเป็นบัตรเติมเงินมือถือนะครับ5 90ถึง300 เหมือนกันเป็นในส่วนของ Line นะครับ Shopee นะครับผมนี่เราก็มาดูเลย Lazada แล้วก็เป็น AIS นะครับเราสามารถเลือกรายการที่เราต้องการแลกเงินได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ได้จำกัดนะเราสามารถแลกได้ทุกช่องทางนะครับต่อมานะครับนี้ก็จะเป็นเมนูทั่วไปนะครับข่าวสารต่างๆนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูกันได้สำหรับวิธีการแลกเงินรางวัล True Money Wallet นะครับกดมาที่3ขีดก่อนนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของการแลกของรางวัลเนี่ยกดเข้าไปจากนั้นอ่านคำเตือนนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกรหัสยืนยันการเข้าสู่ระบบที่เราสมัครไว้วันเดือนปีเกิดนะครับเราตั้งไว้อย่างไรเราก็กรอกลงไปนะครับนี่ครับเขามีตัวอย่างให้เราดูใส่เป็นคศนะครับกรุณากรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับเราก็กรอกลงไปตรงนี้เลยนะครับบัตรประชาชน1อันกรอกลงไปนะครับตามที่เราใส่ไว้ถ้าเราเคยแลกครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะกรอกแค่นี้นะครับแต่ถ้าเราเป็นคนใหม่ที่เพิ่งแลกครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนลงไปด้วยนั่นเองเราก็กรอกลงไปนะครับโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการแลกเงินรางวัลนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เขาก็จะมีการเลือกรายการให้เราเนาะเราก็กดเลือกเป็น True Money Wallet นะกดเข้าไปเลยในการแลกเงินรางวัล True Money Wallet นะครับผมเราก็เลือกเป็นรายการ 90 บาทขั้นต่ำตามคะแนนที่เรามีเลยนะครับจากนั้นเนี่ยชื่อที่เราลงทะเบียนไว้ในส่วนของ True Money Wallet เราตั้งชื่อไว้อย่างไรเราก็กรอกชื่อตามบัญชีของเราเลยเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วก็กรอกเบอร์ wallet ของเราลงไปนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูก แล้วก็กดยืนยันการแลกรับเงินได้เลย โอเคนะครับ ผมได้ทำการแลกเงินรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 90 บาทในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ในการโอนเงินหรือว่าจ่ายเงินให้เราเนี่ยเขาก็จะจ่ายให้เราในวันสัปดาห์ถัดไปนะครับ ซึ่งไม่เกินวันศุกร์นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ที่ 22 นะครับ ผมก็จะได้รับเงินภายในวันศุกร์สัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ก็คือไม่เกินวันศุกร์เงินจะเข้าที่ True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับ ก็วิธีการใช้งานวิธีการถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ ใครสนใจก็ลองไปสมัครทำดูนะครับ ผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ